น้องแมวนะครับ หลับปุ๋ยเลย โดนยาสลบเป็น เป็นปลากระป๋องไปสองช้อนนะครับผม นิ่งมาก ปึ๊บ โอ้โห ง่ายมากเลย ชับ ง่ายมาก
มันต้องดึงมันต้องตัดอีกอันหนึ่ง
เหรอ เมย์จะทำได้ไหมนะครับ เอฟ ซี
<laughs> นี
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
่
นี่เรียบร้อย
เหลืออีกอันหนึ่ง
เอ้ย เรียบร้อยเลยเหรอ
เรียบร้อยแล้วนี่
อ๋อ
หมอเขาเย็บดีมากเลยนะนี่
ตัดง่ายมากเลย
เอามือหมุนหมุนไปก็จะ แล้วมันก็หลับต่อ
แล้วก็หลับต่อไม่รู้สึกอะไรเลย
บุหลายนี่เสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยตัดไหม
บุหลาย
อืม
อืม เงียบเลยอะ
แผลมัน
ดูดิ แผลหมอทำดีมากเลย
เข็มเดียวใช่
นิดเดียว เข็มเดียวจริงๆด้วย จะนอน
อะไรคะ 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 อะไรคะ
ก็ถือว่าพี่เหน่งเป็นอาจารย์นะตั้งแต่แรกๆก็
ใช่ตั้งแต่แรกๆแล้ว
เอ่อพี่เหน่งเพิ่นก็แนะนำทุกอย่าง
อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะผม ก็พอดีว่า มา เดินมาเล่นนะครับผม แล้วก็ อ่า เราก็เลยคุยกันเรื่องเงินหายนะครับใน YouTube เนาะแม่พีเนาะ
ค่ะ
เงินหายแม่พีเป็นอาการเป็นยังไงบ้าง
ฮะ
อาการเป็นยังไงเงินหายยังไงบ้าง
ก็ตกใจ
ตกใจ
ตกใจเนาะ
เอ้าแบบ
หายไปกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณ
มัน ก็อยู่ที่เอ่อถึงไหมยี่สิบอะ
ประมาณ
ใช่ไหมหรือสิบเปอร์เซ็นต์
เออประมาณสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์เนาะประมาณนี้ค่ะ
ที่ได้เนาะ
ใช่แล้วก็พอดีเห็นป้าอ่าบอกในไลน์ว่าเป็นเหมือนกันไหมเอ้า
อืม
ก็ตอนเช้าเมื่อวานก็ถามเสือนะคะว่าเสือเราเป็นเพราะอะไร เสือก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะอะไร อะไรแบบเนี้ย
อ้าวจะได้
ครับ
เสือก็พูดให้ฟังก็เลยเออเราก็เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
แล้วบ่เดี๋ยวนี้
อ่า
ใช่ก็เลยอ่ะเสือพูดยังไงก็เฉยอยู่ที่นี้แล้วเห็นไลน์ป้าเด้งเข้าไปเอ้าเป็นเหมือนกันเลย
อ่า
ที่จริงแล้วไม่ใช่แต่ของเรา
เฮอลั่นสะก้อนเฮอลั่นสะก้อนแล้วยังละโอนเฮอ
ก็เลยเอ้าเราจะทำยังไงดี โอ้ยเบ๊ะเปิดให้ก่อนอีดมา
สูงวัย <laughs>
ตอนเลิกจังน้อยนี่ก็ลั่นเลยออกไปเอาผลไม้
เปิดเลยจ้า
อ่ะเข้าบ้านได้แล้ว
ก่อน
อ่าเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ค่ะโอ้ย
ก็คือเงินหาย
ใช่ค่ะ
โอเค ทีนี้เนี่ยผมก็เลยโอเค เดี๋ยวผมจะลองดูให้นะครับ ก็เลยเข้ามาดูที่ที่เครื่อง เพราะเพราะปกติแล้วเนี่ย YouTube เนี่ยมันจะส่งปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เหน่งทำงานก่อนลูก
มาหา มาหาเครื่อง มาที่เครื่องเนี่ยทุกครั้ง แต่ทีนี้เนี่ยพอเข้ามาดูใน เครื่องของแม่พีเนี่ยปรากฏว่า อีเมลเต็ม
อืม
อีเมลเต็มเหมือนเหมือนกับว่า ตู้จดหมายเราเนี่ยมันเต็ม
อืม
มันส่งมาไม่ได้
มันก็เลยไม่สามารถรับรู้ปัญหาใช่ไหมคะ
เออ ก็เลยรับรู้ปัญหาไม่ได้ทีเนี้ย
งานเข้าเลย
งานเข้า
โอ้โห
สาเหตุที่เต็มนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า เวลาที่มีเราลงคลิป แล้วทีเนี้ยเวลามีคอมเมนต์อะไรเข้ามาเนี่ย มันก็จะส่งมาที่จดหมายแม่พีทุกครั้งเลย
ค่ะ
เห็นคอมเมนต์เยอะๆเยอะๆไหม
เห็น
ในในในช่องของเราเนี่ย
ค่ะแล้วทีนี้
มันก็ มันก็จะส่งมาที่ตู้จดหมายเรา
อ๋อ
ฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือ ไม่ต้องให้มันส่งมาให้เรา
อ๋อ
เออ ก็แค่นั้นแหละ เราก็ปิดไปนะครับผม ก็เลยจะบอกท่านสูงวัยต่าง ๆ เนี่ย
แบบไหนอ่าค่ะ
นะครับ <laughs> ยาชี
นี่แหละสูงวัย ฟังก่อนฟังก่อน
ไม่รู้จักเลย
แล้วก็แม่ออฟนี่ก็มาพอดีแล้วนี่
อ่า
เดินมา
มาไหมอ๊อฟ
อ่ามามามาเอาความรู้
เจอปัญหาเหมือนกันไหม
ว่ายังไง
มาเอาความรู้ จากอาจารย์เหน่งเลย
ตังหาย
ตังหาย
เป็นเหมือนกันไหม หรือว่าของของแต่ของแม่อ้อมน่าจะไม่เป็นเพราะว่ามันน่าจะไม่เป็นทุกคนใช่ไหมพี่เหน่งแต่ว่าบางคนก็ไม่มีปัญหา
ครับ ครับเป็นบางคนเป็นบางคน
ให้แบบไหน
ก็อยู่ในนั้นเราไง
เอา เงินบางทีมันตัดไงมันตัด มันตัดไปแล้วนะเดือนที่แล้วอ่ะ
ใช่
แต่พอทีเนี้ยเรารอให้เงินมันเข้ามา มันหายไปสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม ก็เดี๋ยวจะแนะนำ แม่ๆนะครับ วิธีการก็คือ
ของพ่อฟื้นยิ่งตัดเยอะสี่พัน
เราต้องปิดตรงนี้ไปก่อน
เบิ่ง
อ่ะ ของแม่พี
คือเราต้อง
นี่การแจ้งเตือนนะครับผมนี่แจ้งเตือน
อ๋อต้องเข้าไปดู
เอา มือถือมาดูครับ แจ้งเตือนปุ๊บ
อ่ะย่ามาดู
ไปไปเบิ่งไม่ได้อันแม่อ้อมนะไปเบิ่งนะ
อ้อมเอามาดูของเธอน่ะ
หูอยู่ตรงร้าน
ไปเอามาอ่ะไปเอามาเบิ่งแม่
ไปเอามาเบิ่งไป
แจ้งเตือนเสร็จแล้วเนี่ย
เอามาเบิ่งแม่ไอ้ไอ้เป็ดนะ
มันจะมีคำบอกว่า
จะได้ความรู้
พวกตอบกลับความคิดเห็นของฉัน หรือว่าการพูดถึงของฉันพวกเนี้ย
เออเอามาเบิ่ง
หรือหรือเป็นเพราะว่าแบบ เอฟ ซี เม้นต์มาแล้วเราตอบคอมเมนต์ไปแบบนี้เหรอ
เอฟ ซี เม้นมาปุ๊บ
มันเกี่ยวไหม
มันจะส่งอีเมลมาหาเรา
ค่ะ
ทุกครั้ง ทีนี้ถ้าหากว่า ในช่องของเราเนี่ยมันมีเป็นร้อยคอมเมนต์ มันก็ส่งจดหมายมาที่ตู้จดหมายของเรา
ค่ะ
ส่งมาเรื่อยๆ ตู้จดหมายเราก็เต็ม พอเต็มปุ๊บ เกิดมีปัญหาอะไรใหม่ๆ ที่ YouTube ส่งมาเนี่ย มันก็ส่งมาไม่ได้ อืม เราก็ต้องมาปิดตรงนี้แหละ
อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
นี่นะแม่
เดี๋ยวไม่ช่วย
นี่นะแม่ กดนะ โอเค เอฟ ซี เดี๋ยวผมส่งเป็นภาพหน้าจอให้นะผม ก็กดตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บ
อะไร
แล้วก็แจ้งเตือน ตรงเนี้ยไอ้ กิจกรรมตรงเนี้ยเอาออกเลย เกี่ยวกับความคิดเห็นตรงเนี้ยไม่ต้องเอา
อืม
แล้วก็ตอบกลับความคิดเห็นตรงนี้ก็ไม่ต้อง การพูดถึงตรงเนี้ยก็ไม่ต้อง
อืม
เพราะมันไม่จำเป็น
ค่ะ
มันลบอีเมลเราเฉยๆ
อืม
นะครับ มีสามตัวนี่แหละ เมื่อกี้ผมเข้าไปดูในช่องในอีเมลของแม่พี อ้าว
เยอะ
ตั้งแต่ เต็มตั้งแต่ปีที่แล้ว เผื่อมีจดหมายมาเตือนเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ย
เลยบรู้
เราก็ไม่รู้
เห็นแล้ว ผมปิดให้แล้วนะ
โอ้ยลูกเอ้ยหลานเอ้ย
สามจุด พูดถึง นี่นี่ ตัวนี้
คือคือแค่เราจิ้มเข้าไปใช่ไหมพี่เหน่ง
อย่ามาบ่ได้
ครับปรับปรุงแค่นี้แหละ
จะอยู่กับปูพอง อันนี้ยิ่งไม่รู้เลยแล้ว
อะไรลูก
แม่ยิ่งไม่รู้มือตึบเลยแล้ว
อ่าเรียบร้อย
อ่ะมามามาไม่ออฟ
เอามึงรู้ของแม่น่ะบ่เลย
นี่
อ่ะเดี๋ยวผมทำให้เลยก็ได้
เออขอบคุณค่ะ
โอ้ยกะยามแล้วล่ะ
ครับ
โอ้ย
เป็นพุ่นเหรอ
อืมแล้วก็ดูของแม่
เดี๋ยวนี้นะมันชว
นี่เดี๋ยวผมทำให้
ด้วยเด้อ
นะมัน
ทุกคนแป๊บเดียวยังไม่มีอะไร
ปอปลาทุกคน
โอ้โอ้โอ้อะไรนะ
นี่
จ๋าอย่ารบกวนลุงเหน่ง
แจ้งเตือน
เดี๋ยวค่อยดู
อ่า
นี่กินก่อนไหมกินให้เขาดูก่อนนี่อะ
วิดีโอแนะนำ เนี่ยนะ
กินให้เขาดูก่อน
ความคิดเห็นอะไรไม่ต้องเอา
โอ
ไม่ต้องเอาตอบกลับก็ไม่ต้องเอา
้
อืม
เพราะว่าพวกนี้เรื่องเทือ มันเป็นคนเขามาคอมเมนต์ซื่อๆนะเขาบ่ได้สำคัญหยังแต่แต่เขาก็ส่งไปที่กล่องเราจดหมายเราพอนานๆเปามันเต็ม
ถ้าไม่ต้องเอา
โอ้
พอมันเต็มปุ๊บอีเมลอะไรสำคัญสำคัญอ่ะมันเข้ามามันก็ มันเข้ามาไม่ได้เหมือนแม่พีเนี่ยเต็มไปละ
ค่ะ
โอ้
ผมเอาให้ดูเมื่อกี้
นี่นี่ค่ะ เนี่ย
เต็มแล้วพุ่นเหลือก็ห้ามมาไม่ได้แล้วเนาะ
มันเต็มปะ อีหยังสำคัญกับเขากับโมโหที่มันนี่เบิ่งเด้อผมก็ว่าอยู่
<laughs>
คือหาอย่างบ่เห็นมาติพี่เน่ง
อืม นี่เห็นไหมขึ้นแดงเลยเนี่ย
เออ
อืม
นี่ขึ้นแดงเลย
แล้วถ้าขึ้นแดงมันอันตรายไหมล่ะพี่เน่ง
นี่ขึ้นแดงเนี่ย ขึ้นแดงตัวนี้มันหมายถึงว่า เต็มแล้วเด้อนี่เห็นไหม
เต็มแล้วเลยจัดเต็ม
เนี่ยเต็มแล้ว ส่งอะไรมาก็ไม่โดนละไม่มีละ
วันนี้ลบออกเหรอ
ต้องค่อยๆลบแม่ นี่เขาก็
อืม
เราต้องทยอยลบ
ต้องทยอยลบเลือกทั้งหมดแล้วก็นั่งลบ อ่า
อืมอันลบนี่ก็สิบ่เป็นอีกละ
มันเข้าไป <laughs>
อีแม่นะ
โอเคแต่ผมลบให้หลายแล้วล่ะน่าสิพอได้เยอะ เออ
ต้องไปหน้าหลักใช่ไหม
ลบออกแล้ว ก็จดหมายเข้า จดอีเมลทั้งหมด
ไม่ถ้าถ้าถ้าจะลบอ่ะ
นี่ผมลบให้ไปแล้ว
โอ้
อ่า
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ครับผม
ของแม่ออฟ
สวสเวน
ไม่เอาให้แล้ว
แม่ออฟยังดีอยู่
บางทีคนมาคอมเมนต์เยอะๆมันก็ส่งมาทุกเรื่องทุกเรื่องเงี้ย
เอาบ่
อืม
ไป
มีสองอันนี่แหละสำคัญ
สมพอยังติ่มเนาะของเฮานะ
อีเมลก็เต็มใส่ลองเบิ้งอีเมล ไม่เอาเบิ้ง โอเคครับประมาณนี้แหละ
<laughs> แล้วดูของแม่คำใสเด้อมันยิ่งจะล้นแล้ว
เออไม่เอากับไปด้วยกัน
โอ้เตรียมสลานอยู่
โอ
เต็มเหมือนกันเนี่ยมัน
ควัน เอ้ย
้ย
นี่เห็นไหมเขาบอกว่าโอ้ยของแม่ออฟนี่ชัดเลย
เออ
คุณจะรับส่งอีเมลไม่ได้อีกในไม่ช้าโอ้ในไม่ช้า
โอ้ยังไข่แน่
ยังทันยังทัน
ยังทันอยู่
ยังทันยังทัน
เออยังทันอยู่ยังดีอยู่
โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ปลาโทรศัพท์มานะเนี่ย
โอ้ยมันเต็มมันจนเข้าไม่ได้แล้ว
แต่ของแม่พีคืออะไรเตือนมาเนี่ย
อืม
คือไม่เข้าแล้ว
ไม่รับรู้เลย
เออ
ไม่รับรู้แล้วตอนนี้
มันได้แดงมาแล้วเด้ของพ่อก็แดงแพรมาเฮือเลย
อ่านเห็นไหม หลานก็บอกว่าไม่รับรู้ด้วย
เออเอออันนี้ของแม่ออฟเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมถ่ายเก็บไว้หน่อยเผื่อ เอฟ ซี เฉพาะตรงนี้ เอาไม่เป็นไร
ถ่ายเก็บไว้เลย
นี่
นั่นแหละผู้สูงวัยและจำเป็นแล้วไม่คิด
สวตื่นเต้นแล้วสวอยาก
ถ้าถ้าช้ากว่านี้สักหน่อยนี่ต่อไปมีอีเมลแจ้งเตือนเรื่องเงินเรื่องอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
เออ
อืมนี่
ยังดีอยู่
แต่มันเต็มอยู่เต็มเกือบเต็มนะ อืม
แล้วไปเอ็ดแบบเรื่องวันนี้ลบบ่
ทีนี้แม่พีเอ่อแม่แม่ออฟต้องเข้าไปลบนะ กดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ อ่าอีเมลทั้งหมดก็ได้ นี่เห็นบ่ อย่างบางคนเนี่ยเห็นไหมตรงอย่างเงี้ยเขา เขาคอมเมนต์มาแค่ว่า เอ่อ คอมเมนต์เข้ามานิดหน่อยแค่นั้นเองจริงๆมันไม่ใช่สาระสำคัญไง
อื
บางอย่างมันก็ส่งมาหาเราพอส่งมาปุ๊บมันก็เต็ม
ม โอ้สมพอยังติ
ฉะนั้นไม่ไม่เอาก็ต้องเฮ็ดจังซี่เราก็จังซี่ ที่จริงมันต้องเลือกแต่ละตัวนะแต่ว่าแต่เลือกทั้งหมดเลยก็ได้
อืมแต่เลิกทั้งหมดเลยเนาะ เออ
เลือกทั้งหมด มันไม่ค่อยมีอะไรหรอก
มันไม่มีดอกไม่เคยอ่านด้วยซ้ำไปเลยอันนั้นน่ะ
อืม
มีได้ไปเบิ่งจะเถอะว่าแม่
ฮึ
มัน
มีหูจักซ้ำว่าต้องเฮาไปเบิ่ง
แล้วก็กดลบ
โอ้
กดลบ
ถังขยะ
ลบไปเรื่อยๆลบไปเรื่อยๆจนให้ตัวแดงเนี่ยมันหาย
โอ้
นะครับ นี่ลบไปสินี่ว่ามันล้ายแหงนะนี่
อืม
ลบ
หลายกันยังมีห้าวค่อยค่อยจนเต็ม
สิเป็นคือกันเบิดแหล้วเนาะเฮาบ่จักเบิ่งเลยเนาะ
จนเฮาไม่ได้
ลบ
ใครอยู่เจ้ายังนุจังเบิ่งเหอะ
ต่อไป ต่อไปมันมีอะไรเข้ามาเนี่ย
นุอยู่ไสนุบ่ได้อยู่บ้านเด้มันอยู่เพเด้
บ่
มันมีอะไรเข้ามาเราก็จะไม่รู้เห็นไหมเนี่ยแค่คอมเมนต์เข้ามาว่า สวัสดีจ้าเอาส่งมาแล้ว
อืม นั่นล่ะ
เนาะก็เตือนหลายเนาะ มันก็มีสำคัญอยู่แต่ว่าส่วนมากมันก็ผ่านไปแล้วแหละไม่ค่อยมีอะไร
มันจะเตรียมน้ำพวกนี้ก็มีเนาะ
อืมมันจะเต็มอ่ะ
สวัสดีจ้า อ้าวของแม่ป่ะนี่
แต่ถ้าเราปิดตรงนั้นไปก็ไม่มีอะไรแล้ว
ของแม่ดู
แม่ก็กดเข้าไป อ่ะแม่พาสเวิร์ด